สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการตีคอร์ดเพลง five hundred Miles Key F นะครับ ซึ่ง Key F นี่เป็นเป็นคีย์ที่สำหรับมือใหม่นั้นอาจจะยากนะครับ แต่ว่ามันต้องมีการฝึกฝึกเยอะๆนะครับ เพราะว่านักกีตาร์มือใหม่เนี่ยพอเจอคอร์ด F แล้วไม่อยากจับนะครับ ซึ่งคอร์ด F นี่จะจับอย่างนี้ จับทาบจับคอร์ดบาร์นะครับ คอร์ด F จับงี้ คอร์ด D minor จับแบบนี้ คอร์ด G minor จับจับเหมือนคอร์ด F อะครับ จับเหมือนคอร์ด F แต่เลื่อนมาช่อง สาม แล้วยกนิ้วกลางขึ้น มันก็จะกลายเป็นคอร์ด G minor ทำนองเดียวกัน เราเลื่อนมาช่อง หก แล้วกดนิ้วนิ้วกลางลง มันก็จะกลายเป็นคอร์ด B flat อันนี้คือคอร์ด B flat B B flat จะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ เหตุผลที่จับตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ G minor ใช่ไหมพอ G minor ปุ๊บเราเลื่อนมา B flat มันก็จะง่ายขึ้น มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ตรงไหนนะครับ เพลงนี้มันก็จะมีคอร์ด F คอร์ด D minor คอร์ด G minor คอร์ด B flat แล้วก็กลับมาคอร์ด ซี เซเว่น นี่คอร์ด ซี เซเว่น ครูจะเล่น intro มาก่อน สี่ ห้อง จะมีคอร์ด F คอร์ด D minor คอร์ด G minor และคอร์ด ซี เซเว่น แล้วเราค่อยร้องนะครับเอาไป If you meet the train and on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow a hundred miles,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  a hundred miles. You can hear the whistle blow a hundred miles. Lord, I'm one, Lord, I'm two, Lord, I'm three, Lord, I'm four, Lord, I'm five hundred miles away from home. Away from home, away from home, away from home, away from home. Lord, I'm five Hundred miles away from home. Not a shirt on my back, not a penny to my name. Lord, I can't go back home this away. This away, this away, this away, this away. Lord, I can't go back home this away. คีย์ F อาจจะยากนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ว่าก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกเยอะๆ มันถึงจะเก่ง ดนตรีไม่มีทางลัดนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ